เอาครับ คลิปนี้มาเบิ่งเบี้ยมะละกอ อันนั้นเบี้ยน้อยหน่าครับ เบี้ยมะละกอ กำลังงามครับ เอาครับ ตอนนี้ฝนตกแล้วครับ ยิ้มแป้นเลยครับ ฝนตกอะครับ ปลูกมันเสร็จเมื่อวานนี้ครับ 10 ไร่ ฝนก็ตกมาใส่พอดีเลยครับ สวยงามมากเลย ฝนตกแล้วเช้านี้ ฝนตกครับผม จังหวัดหนองบัวลำภู ตำบลดงสวรรค์ ฝนตกแล้ว น้ำไหลเป็นทางเลยครับ ฝนตกแล้วครับผม ฝนตกแล้ว คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ